ไอ้อยวนี่ละแท่ไปรอโอ๋ยีหนายกป่นนี่ดายีซ้อฉินลุเช่นเนจิงฮงสกายะอยวนะมันมีหยะยีสีบิมาละแท่ไปอันเลยเอินะอมีจิงอยวนะมันเอลู่จิงจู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 ละเน่ก๋ายมิรมาเอลู่โหล่ปาระซอจิงจูจูอือฮะจูอึคึดดะลายาดีอุตุอะเลยยังกุปูเตรตุตุเลยยีชุฉินลุละมติอูยีลีเพี้ยนปี้จี้ไล่เออมะอะไรอะไร อะไรอะไรอันนี้เป็นอะไรอันนี้อะไรรู้ไหมเหรออันนี้เป็นอะไรอย่าอาบน้ำนะใช่ไหมลหกอจะฉีดให้นะอืนี่นี่นี่อเลยอย่าอาบน้ำมนนอเลยอเลยเลอ๋อยากอาบน้ำเหรออืมน่นี่นี่เลเลชอบเหรอลูกชอบอาบน้ำเหรอ

พอแล้วพอแล้วเปียกหมดแล้วอืมฮมเล่นเล่เลยอยากอาบอีกหรอพอแล้วยื้อแล้วค่ะเปียกหมดแล้วือพอแล้วนะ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 เล่นเลเลเอาอีกไหมเนี่ยเอาอีกไหมเนี่ยเอาอีกไหมเนี่ยืมอย่าเปลี่ยนออกหรอสกายเนี่ยืึ ไปที่ประตูบ่อยๆอย่างนี้อยากออกเปลี่ยนนอลูกน่ารักน่ารักน่ารักนี่ลูกเปเรียนอ่ะเนาะพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะน้องเปลี่ยนหมดแล้วดีเนื้อคลีดในสกัดเทวดาและเซกชันนามุตคุบพิเซิบารยเนาะ ကျေးဇူးအပေးကြသူများအလုံးကိုကျေးဇူးထူးတင်ပါတယ်ရှင်မိသားစုမိဆွေများအလုံးကိုကျမ်းစာဆိုင်ခြားနာရှိကြပြီးလူရဲ့ဆန္ဒများပြေဝစေပါစေအချမ်းတဲ့နေ့များဖြစ်ကြပါစေလို့ဆုတောင်းပေးလိုက်ပါတယ်နော်